นะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนเพิ่มฟ้าใน 2021 นะครับ มาที่ Edit แล้วก็มาที่ Sky Replacement นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ มาหน้านี้แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับคลิกขอบต่างๆตรงนี้เห็นไหมครับจะมีอยู่ 3 ตัว เราจะเพิ่มก็คือ add folder แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับ กดโอเคไป แล้วก็คลิกเลือกตรงนี้แล้วก็มาคลิกเครื่องหมายบวกข้างล่างนี่นะครับ แล้วเราก็เลือกฟ้าเราไปใส่เลย คลิกโอ Open เปลี่ยนชื่อหรือเอาชื่อเดิมก็ได้ครับคลิกโอเค ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะชอบฟ้ากี่ตัวเราก็ใส่เข้าไป นี่นะครับ กดเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเลย เปลี่ยนชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ครับ ได้หมด เพิ่ม เลือกเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะพอใจ โอเค แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในPhotoshop นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ เราจะ แอดฟ้าเป็นเซตเป็นกลุ่มไว้เลยก็ได้นะครับ กลุ่มฟ้ากลางคืน กลุ่มฟ้า สีฟ้าสดใสทะเลอย่างนี้ก็ได้ ให้เราเลือกเอาเลย ครับผม แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ